ายไปไหนเนี่ย ลูกพ่อไอ้หนู
อ้าวเฮ้ เหลือแต่รองเท้าครับท่านผู้ชม มาแล้วครับคู่นี้ ผมตามรับดาบไว้เพื่อช่วยเหลือบัวตูม
ตามไป
ด้วยความโกรธแค้นของสันติ เขามีศัตรูสาม หมายเลขด้วยกันครับ คนแรกคือแม่ทัพมนตรา สองก็คือคนที่ลักพาตัวหลานเด็กไป คนที่สามก็คือบัวตูมนี่แหละครับ
เฮ้ย เหนื่อยแล้วเกิน ลูกสาวไปไหนไอ้หนู ลูกพ่อ แยกย้ายแตกไปไหนซะแล้ว เฮ้ยเอ๊ะ แต่ว่าเราใช้ ให้ไอ้ตั้นมันไปตามหาเด็ก แล้วป่าชะนี้เนี่ย ยังไม่เอาเด็กมาให้เลย
เอาไอ้เหี้ยลืมเด็ก
มึงไม่ใช่ลืมเด็กมึงลืมเรื่อง
กูหาเด็กไม่เจอเด็กวิ่งเล่น
เรียบร้อยหรือยังที่กูใช้เนี่ย
มา500กูอยู่ไหนมา
500
เอาก็มึงบอกจ้างกูไปรักเด็ก500อ่ะ
กูไม่มีเงินสดตอนนี้
แล้วเอายังไง
มึงจะเอา500ใช่ไหม
500
กูไม่มีเงินติดตัวกูยืมมึงก่อนได้ไหม
ยืมกูไหม
เออกูไม่ได้พกเงิน
ไม่มี
กูมีแต่บัตรเครดิต
ไม่มีอ่ะ
กูไม่มีมึงมีหรือเปล่า
มี
มีเท่าไหร่
100เดียว
เอา100เอามา
เอาไป100เดียว
ถ้าว่ามึงติดกูอยู่เท่าไหร่
400
400 400นี่มาใช้กูด้วยโอเคเอาเด็กมา
เออ ไอเดียวกูงงว่าเอาใหม่ที่มึงเอา100กูมาก่อน
อะไรของมึงเล่า
เอา 100กูมา
จะได้เข้าเรื่องเร็วๆกูจ้างมึง500แต่กูไม่มี500ตอนนี้
ก็รู้แล้วกูเอา500กูมาสิ เออ เออ
กูยืมมึงก่อน
ก็ใช่ไง
500มึงมีเท่าไหร่
มี100
เอามา100 ถ้าว่ามึงติดกูอยู่เท่าไหร่
เออ 400
400ก็แค่นั้นเองเอาเด็กมา
เออ
ไอ้เวร
ไอ้ห่านี่แม่งโกงกับกูแล้วนี่ถ้าเกิดกูไม่ฉลาดนี่กูเนี่ยตกเป็นคนโง่ให้มึงหลอกเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง เรียบร้อยหรือยังเนี่ย
เนี่ยเด็กเอามาแล้ว เอางี้เอาถึง500เดี๋ยวออกมาเอาได้ไหมขออาบน้ำแป๊บนึงเหนื่อย
ทำไม เอางี้มึงไปไหนมึงก็ไปก่อน
มันเหนียว ไปไหนก็ได้เหรอ
เออกูมีธุระกับเด็ก
เออเดี๋ยว ดูเด็กนี่นะ
เออโชคดี
เดี๋ยวกูมาไปอาบน้ำแป๊บเดียวถ้าเกิดออกอาบน้ำออกมาแล้ว500เอาคืนมาเลยนะ
เออ
เออโอเค
ไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอเด็กคนนี้มันคือมารหัวขน มันคือคนสำคัญที่ทำให้แม่ทัพมนตานั้นไม่รักลูกสาวกูเพราะฉะนั้นกูต้องเอาชีวิตไอเด็กคนนี้ให้สิ้นซากแม่ทัพมนตาจะได้ไม่มีสิ่งใดติดพันในใจอีกจะได้รักลูกกูคนเดียวอย่าดูนะมึงไอเด็กนะ
อ้าว เฮ้ย โอ้โห ยังไงก็ไอ้เติ้ลก็ห่วงเด็กอยู่ดีครับ
อ้าวเฮ้ยเด็กหาย เด็กหายเฮ้ย
ยังใจบุญอยู่บ้าง ฉากนี้ครับพบกับพระเอ ที่มีความสามารถ ลุงโจ้เสียงเพชรครับ ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นพระองค์เจ้าสันตะ ติดตามไปด้วย น้องกิ๊ฟอุ้มบุญครับ รับบทบาทเป็นเดือนเต็มครับ
เราเหมือนดังไม้ ใกล้ฝั่ง จะไปถึงยัง ความฝัน องค์สัง ราทัน ยังห่วง ถึงวันข้างหน้า ถ้าไรทายาท สืบชาติตระกูล ก็แล้วแต่บุญ นำพา อย่าได้คิดมากและจงอย่าได้หวั่นใจไปเลยเมียพี่
เพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันก็ได้แต่เฝ้าภาวนา ว่าเมื่อไหร่กันนะเราจะได้มีบุตรีเหมือนคนอื่นเขาบ้างสักทีหนึ่งเพคะ
เดี๋ยวมานะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับลุงโจ้และน้องกิ๊ฟอุ้มบุญครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณระบบเพชรด้วยครับ
รับชมติดตามผลงานการแสดงไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ยิ่งดึกยิ่งสนุกอย่างแน่นอน
ขอบคุณครับ ด้วยตัวเราองค์สันตะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ฝนด้วยนะ
สืบบัลลังก์หลวงจากท่านพ่อมหาราชา ขอบคุณน้องน้ำฝนด้วยนะจ๊ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณน้องน้ำฝนนะจ๊ะ
พี่คิดว่า ถ้าแม้บุญภาวาสนาส่ง สักวันใดวันหนึ่ง ฟากฟ้าเทวดา อาจจะประทานพร ให้เราทั้งสองมีบุตรีและบุตรสาว
ขอให้เป็นดังใจที่พระองค์ท่านคิดนะเพคะ
วันนี้เหนื่อยมามากแล้วเราพักผ่อนกันเถิด
เพคะเจ้าพี่
เป็นห่วงก็เป็นห่วงสงสารเด็กก็สงสาร ไม่รู้จะฝากใครเอามาฝากที่นี่ฮะ เข้าไปน่าจะมีเป็นคนมีตังค์อย่างน้อยไอ้หนูคนนี้โตมามันก็จะได้ไม่ลำบาก เดี๋ยว
เจ้าต้นจึงนำเด็กคนนี้มาวางไว้ที่ตักของสันตะ
ไอ้หนู มีบุญคงได้เจอกันนะลุงไปก่อนนะลูก เอ้ยอย่าตามสิหนูอยู่กับเขาอยู่กับลุงไม่ได้อย่าตามนะลูกอย่าตามมา เอ๊ะ ไอ้อย่าดิ้นสิลูกอยู่กับเขา เฮียเขาบอกอย่าตามมา ไว้เจอกันนะหนูลูกไปละ
ท่านผู้ชมครับ เด็กคนนี้อยู่บนตักของพระองค์เจ้าสันตะ
คุณพระช่วย
นี่เด็กที่ไหนมาอยู่ตรงกลางตักของข้าพเจ้า
นี่เผลอแป๊บเดียวแอบไปทำลูกที่ไหนมานะคะ
โอ้ เดินเต็ม
รู้ว่าหม่อมฉันมีลูกที่ไม่ได้
มเหสี
ไปแอบมีพระมเหสีไปที่ไหนมา
ทำพระทัยเย็นๆก่อน หรือว่าเทวดาฟ้าฟ้าอาจจะประทานพร แต่เอ๊ เดือนเต็ม
เพคะเจ้าพี่
เจ้าเห็นธรรมรงค์นี้หรือไม่ นี่คือธรรมรงค์ประจำตัว ของแม่ทัพมนตรา หรือว่านี่ จะเป็นสายเลือดของมนตรา แต่ก็เอาเถิด
เพคะ
ถ้าแม้ความจริงจะเป็นยังไงก็ช่าง เด็กคนนี้มีบุญวาสนา มาอยู่กับข้า อาจจะรอดพ้น จากเงื้อมือของอันตรายวันนี้จะขอชูชุบอุปโลกตั้งชื่อว่าราชโอรส เทพไตร
ดีเลยเพคะเจ้าพี่
นามราชรถเทพไตร
เป็นอย่างดีเลยเพคะ
อุปโลกเป็นราชบุตรของตน
เลี้ยงลูกหมู มันเสียงจะลองไปเลี้ยง บ้านเรา
ไปรอนะลูกนะ
องค์เทพไทยจอมเจ้า จะได้เป็นดาว เจิดจ้า เลี้ยงให้เด่นแบบไข่มุกดำรับรองเขาไม่ธรรมดา
เห็นแล้วชอบอ่ะ
เดี๋ยวจะโตให้เหมือนไข่มุกดำ ร้องกลอนเก่งๆนะลูก
ตั้งนามขนานนามว่า ราชรถเทพไตร กลางเลยนะต้นครับ
ในเมืองวุ่นวายว่าชีวิต อุ้ยกูเรื่องนี้กูเดินทั้งคืนเลย ไปหาเที่ยวดีกว่า
มาเจอแล้วครับไอ้ตัวเล็กลักพาเด็กเนี่ยครับตัวจริงเสียงจริง
เฮ้ย นี่มึงกล้าชนกูเหรอ มึงใครว่าชนกูฮะ
ถอยทางผมไป
ทำไมอ่ะ
ผมมีเวลามาคุยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่มมึงถือมีดถือไม้อะไรเป็นนี่มันในเมืองหลวง พี่เป็นทหารในเมืองหลวงพี่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยคนในจะออกคนนอกจะเข้าพี่ต้องดู
คือว่า ผมพกมีดมาก็จริง
ผมไม่ทำไมอ่ะ
แต่ผมพกไว้เพื่อป้องกันตัวครับ
เออเหรอ
เพราะว่าวันนี้นะผมเข้าเมืองหลวงมาเนี่ย
เออฮะ
ผมมาตามหาบุคคลคนหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าแม่ของผมเนี่ยดันไปยืมเงินของบุคคลคนนั้นเอาไว้
จริงเลย
จำนวนเงิน 50,000 บาท แต่มันน่าเสียดายผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่าเพราะแม่ผมบอกไว้แค่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
50,000 ทำไมวะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่
ไอ้หนุ่มคนนั้นชื่ออะไรพี่เป็นทหารพี่รู้จัก
เขาชื่อว่าแม่ทัพมนตาพี่พอจะรู้จักไหม แต่มันน่าเสียดาย แม่ผมเนี่ยเอาเงินร้อนๆมาเลย
แล้ว
50,000 บาท
50,000 เลย
แต่ว่าผมเนี่ยได้ยินแต่ชื่อ
จริงเหรอ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่รู้ว่าคนไหนเนี่ยที่จะเป็นแม่ทัพมนตรา
ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูคุยกับแม่ซื้อกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาคุยแป๊บเดียว แม่ โอ้ยฝั่งนี้ไม่เอาฝั่งนี้ปากสว่างเดี๋ยวไปพูดเอาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ชอบเอาเรื่องลิเกไปพูดไม่เอา
กันดาเอาป้ายไฟเขาเยอะ
ฉันว่า ไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นคนซื่อๆทำไมอ่ะ
กูได้ยินหมดเลยนั่นน่ะ ก็มึงป้องข้างนี้อ่ะ
ป้องคนละข้างแล้ว
ป้องฝั่งนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ชิบหายแล้วจะพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
ยิ้มรู้เรื่องหมดเลยน้ำลายเปียกด้วย ไอ้นี่มันไม่เคยเจอแม่ทัพมนตาไม่เคยเห็นหน้า แต่มันเอาตามมาให้ตั้ง50,000เอาละไอ้เติ้ลลาบลอยกูแล้วเดี๋ยวแอบปลอมตัวเป็นแม่ทัพมนตาเลยเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับพี่
มึงมาหาใครนะ
ผมมาหาแม่ทัพมนตรา
เอาเงินมาให้ใช่ไหม
50,000 บาท
ถ้าเกิดมึงเจอแม่ทัพมนตาปุ๊บมึงจ่ายตังค์เลยปั๊บ
ผมจ่ายเงินแดงๆให้เลย
แดงๆเลย
แดงๆเลย
เอาละ กูขอแนะนำไม่รู้จักมึงมาถูกคนแล้วสงสัยวันนี้จะเป็นวันดวงดีของมึงและวันดวงดีของกู
ครับพี่
กูนี่แหละแม่ทัพมนตา
พูดได้คำเดียว
มา
ผมถามอีกทีหนึ่งนะ ว่าใครนะครับที่เป็นแม่ทัพมนตรา
เอาจากใครแล้วก็กูเป็นมนตาเงิน50,000ใช่ไหมล่ะที่ยืมไปนี่เอามาคืนเลย
แดงๆเลย
แดงๆเลย
คือพี่แน่นะ
กูเอง
ถ้าเป็นพี่เอาเงินไป
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
ไอ้แม่ทัพมนตรา
อะไร
กูจะฆ่ามึง
จะฆ่ากูเรื่องอะไร
มึงทำให้แม่กูต้องตาย
เดี๋ยว
ไอ้เติ้ลสมอ้างว่าเป็นแม่ทัพมนตรา
ไป
ล็อกไว้ล็อกไว้นะครับ
ไปกูไปเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ตายโอ้ตายไหมเนี่ย
โถ่ย
โอ้เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยไอ้นุ๊กไอ้ชิบหายแทงแม่นด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เอามีดมา มึงตาย
ตายเพราะมือ ตายเพราะมือกันไปเลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเข้ามาตบกันตายนะ
เฮ้ยใจเย็นมันมีตัวประกัน
กูฆ่าเลยเนี่ยกูฆ่าง่ายๆเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มฟังกูก่อน
มีอะไร
เมื่อกี้นี้กูล้อเล่น
พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
เดี๋
เฮ้ยหมายความว่าไง
ยวเข้ามาใจ
นาง มานี่ มานี่ มานี่
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
เล่าความจริงมา ว่าใครกันแน่ ที่คือแม่ทัพมนตาใช่มึงหรือเปล่า
เอาไป ฟังไม่ทับคนตาอะไรจะรู้ร่างโสโครกกูไม่ใช่กูไม่ใช่ไม่ทับคนตา เอาไม่ออกไปก่อน
แน่ใจนะ
แน่ใจ
และปลอมเป็นแม่ทัพมนตาทำไม
ก็มึงบอกมึงเอาตังค์มาให้กูอะเอ้ากูนึกว่ากูได้รับร้อยกันดิ เอ้า
จะสวมรอยเป็นแม่ทัพมนตา
กูไม่ใช่ไม่ทับคนตา
เกือบตายแล้วทำไมมึงอะ
ก็ใจเย็นๆไอ้หนุ่มไม่อะไรค่อยพูดค่อยจาเรื่องเป็นยังไงวะทำไมมึงถึงไปโกรธเคืองไม่ทับคนตากูไม่ใช่ไม่ทับคนตากูมนเติ้ลมนเติ้ล
มนเติ้ล
ชื่อไอ้เติ้ลชื่อไอ้เติ้ล
กูจะเล่ามึงฟังแล้วกัน
เกือบตายกูนะ
ไหนๆเนี่ยกูเดินทางมาไกล กูขอนั่งคุยกับมึงพักเหนื่อยหน่อยแล้วกัน
ระบายได้ระบายไม่ได้พูดมา
คือกูเนี่ยชื่อว่าสันติ เป็นลูกของแม่ต่อง พี่สาวกูเนี่ยชื่อวราตรี พี่สาวกูเนี่ยได้ดิบได้ดีได้ผัวเป็นถึงแม่ทัพก็คือแม่ทัพมนตานี่ไง มึงรู้ไหม สิ่งที่กูโกรธแค้นเคืองคืออะไรมันอยู่กินกับพี่กู ได้เสียเป็นผัวเมียกันหลังจากนั้นพี่กูตั้งท้องคลอดลูกมามันบอกว่า7 วันเท่านั้น มันจะมารับตัวพี่สาวกูเข้าไปในเมือง7 วันผ่านไปพี่สาวกูก็รอแล้วรอเล่า
รอแล้วรอเล่าไอ้มนตาไม่มาพี่สาวมึงจึงไปกระโดดน้ำตาย
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย มึงรู้ได้ไง
พูดไอ้
มึงรู้ได้ไง
เก่งจริงไอ้สัสเก่งจริงคือใจเย็นพี่เดาเอาพี่เดี๋ยว พี่เดาเอาเพราะเวลาพี่ดูหนังมันก็เป็นอย่างนี้นะเดาถูกเหรอพี่เดาถูกเหรอเนี่ย
ถูกสิวะ
ถูกด้วย โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
พี่สาวกูก็รอแล้วรอเล่า7 วันมันก็ไม่มา
ไม่มา
พี่กูรับไม่ได้ฟังคำตีฉินนินทาของชาวบ้านไม่ได้พี่กูจะไปโดดน้ำตายอย่างที่มึงว่าเลย
โอ้โหน่าสงสารมากเลย
หลังจากนั้นพี่กูได้หายตัวไป
อ่ะฮะ
แม่กู
เป็นไงวะ
ก็คือแม่ต่อ
เออรู้
เลี้ยงหลานอยู่ดีๆมึงรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
อะไรเกิดขึ้นวะ
ไอ้แม่ทัพมนตามันกลับมาที่บ้านเลยว่ะ
จริงเหรอแล้วไงต่อ
มันกลับมากูคิดว่ามันจะเอาลูกไปเลี้ยงดู
เออ
ที่ไหนได้มันบอกว่ามันจะส่งให้ลูกเนี่ยเดือนละ 3,000 บาท
อ่ะฮะ
มันพูดมาได้ยังไงวะ
ใช่อะสิ
แม่กูก็เลยเอามา 3,000
แม่มึงเห็นแก่เงินนะเนี่ย
เอาก็แม่กูจนนี่หว่า
เออถูก
ทำไมมึงว่า
ป่าคนเราคนจนก็ต้องเอาตังค์ถูก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเป็นไง
มันเดินลงกระไดบ้านไป
เออ
สิ่งที่กูโกรธแค้นเคืองมึงรู้ไหมคืออะไร
คืออะไรวะ
มันให้คนมารักเด็ก
จริงเหรอ ไม่น่าทำนะ
มึงรู้ไหมมันทำงี้ได้ไง
ทำยังไง
มันขโมยหลานกูไป
เออ
แม่กูด้วยความห่วงหลาน
อืม
แม่กูก็วิ่งไล่ไอ้คนร้ายก็วิ่งหนี
เออ
แม่กูก็วิ่งไล่คนร้ายก็วิ่งหนี
แม่มึงก็วิ่งไล่คนร้ายก็วิ่งหนีแต่กูบอกเลยแม่มึงวิ่งเด็ดมาก
เฮ้ย มึงมาดิ มึงรู้ได้ไง
ไม่รู้กูไม่รู้กูเดาก็แม่มึงห่วงหลานแม่มึงคงวิ่งไวนั่นแหละเหนื่อยเลยตอนนั้นแม่มึงน่าจะเหนื่อย
มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้กูเดาเอา
นี่แหละ
เออ
มันให้คนมารักเด็ก
มันเดาแม่น
เออ
หลังจากนั้นเนี่ย
เออ
แม่ได้นำความมาบอกกู
เฮ้ย
มึงรู้ไหม
ทำไมวะ
แม่กูได้ตายต้นเหตุเนี่ยก็คือไอ้มนตรา
ใช่มนตา
นี่คือสาเหตุทั้งหมดที่กูจะมาตามฆ่ามัน
อ๋อ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฟังไว้ให้ดีนะ
อืม
ศพที่หนึ่งคือแม่ทัพมนตรา
ใช่
ศพที่สองไอ้คนรักเด็ก
เป็นไร
ถ้ากูเจอมันทั้งสองคน กูจะฆ่ามัน กูจะแทง กูจะฟัน กูจะสับให้มันเป็นชิ้นๆมึงจำไว้ด้วย
ไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยแมลงวันเริ่มตอมหัวกูแล้ว เมื่อคืนแม่งฝันไม่ดีด้วยฝันว่ามีคนโยนลงเย็นเข้าบ้านด้วย ไอ้หนูจริงๆแล้วนิ้วไหนร้ายควรตัดนิ้วนั้นคนอื่นมึงฆ่าไปเถอะไอ้คนรักเด็กปล่อยไว้สักคนเถอะวะ
ปล่อยไม่ได้ ไอ้คนรักเด็กนี่ตัวดี เพราะมันทำให้แม่กูต้องตาย
จริงเหรอ
ศพที่หนึ่งไอ้แม่ทัพมนตาศพที่สองไอ้คนรักเด็กกูจะฆ่า เฮ้ย
โอ้ย
มึงจะไปไหน
เปล่าจะเดินเล่นจ้ะ
มึงจะไปไหน
ไม่ได้ไปจ้ะเมื่อยขา
มึงไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
จ้ะ
วันนี้มึงต้องไปกับกูพากูเข้าเมืองหลวงไปตามหาแม่ทัพมนตาไป
ได้จ้ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะ
ไอ้นี่มันลุกลี้ลุกลนชอบกลเนาะ
เออ ดูมีพิรุธนะเนี่ย